จากโจทย์ ให้เขียนโปรแกรมรับ ชุดข้อความเข้ามาหนึ่งชุด แล้วตรวจสอบว่ามี สระ กี่ตัว A E I O U กำหนดให้ string ตัวแปร ให้เป็น ชุดข้อความสระ A E I O U แล้วก็ กำหนดตัวแปร sum ขึ้นมา เพื่อใช้ในการนับ จำนวนของสระ ก็ สั่งสแกนเนอร์รับข้อความ เข้ามา ก็มาเข้าสู่ลูปแรก ลูปแรก จะ รันเท่ากับจำนวนข้อความที่รับเข้ามา ในชั้นแรกรันหนึ่งครั้ง ชั้นที่สอง จะรันเท่ากับจำนวนอักษรที่ รับเข้ามาเช่นกัน ในที่นี้ใช้ if เปรียบเทียบค่าสระ ที่ตำแหน่งของ i และข้อความที่รับเข้ามา นับค่าที่ตำแหน่งของ j เพื่อนำมาเปรียบเทียบโดยใช้เท่ากับ เท่ากับเท่ากับ เนื่องจากตัวตัวนี้เป็นตัวชา แทนตัวเลขได้จึงใช้เท่ากับเท่ากับ แล้วก็ ถ้าเข้าเงื่อนไขก็จะรวม รวม ผลรวมใน sum แล้วก็พิมพ์ sum ออกมา ทดลอง กรอก พิมพ์ computer science เข้าไป ก็จะได้ผลลัพธ์มีสระทั้งหมดหกตัว โอเค จากโจทย์ ให้ รับสายอักขระภาษาอังกฤษ หนึ่งบรรทัดโดยใช้ scanner dot next line แล้วนับจำนวนคำที่ลงท้ายด้วย m หรือ n จากตัวอย่าง ป้อนข้อความเข้ามา แล้วให้แสดงผลลัพธ์ เป็นสามคำ เริ่มแรกให้สแกน ใช้สแกนเนอร์รับข้อความเข้ามา แล้วใช้คำสั่ง split เพื่อแยกข้อความไว้ใน array โดยใช้ เว้นวรรคเป็นตัวคั่นกลางไว้ แล้วตั้งตัวแปรใหม่ขึ้นมา เก็บค่า ไว้เก็บค่าของ ตัว ตัวผลลัพธ์ที่จะออกมา ตั้งตัวแปร sum ขึ้นมาไว้เก็บ จำนวน คำที่มี n หรือ n แล้วใช้ loop for loop for เพื่อ รัน ตามจำนวนอักษรที่รับเข้ามา โดยเงื่อนไขจะเป็น split ตัวที่ i ใช้ dot end with m คือตำแหน่งสุดท้าย ที่มีตัว m แล้วใช้หรือ split i อีกครั้ง และหาตัวที่มีลงท้ายด้วย n ไม่ว่าเงื่อนไขจะเป็น m หรือ n ก็จะทำงานทั้งคู่ แล้วก็เริ่มนับจำนวน ที่ได้มา แล้วสั่งให้ split เนี่ยเข้าไปเก็บไว้ใน array ตัวใหม่ก็คือ collect i ก็เก็บค่าเอาไว้ ตรงนี้ก็จะพิมพ์จำนวน แล้วก็มาลูปอีกครั้งหนึ่งเพื่อพิมพ์ค่าที่ได้ ได้จากการเก็บใน collect ก็กำหนด for อันนี้ลูปจะซ้ำกับตัวบนบรรทัดที่สิบห้า เอ่ มันจึง ให้ใช้เป็นตัวอย่างนี้ เป็นตัว ซ้ำ แล้วก็ เข้าเงื่อนไข เนื่องจากที่ พอปริ้นข้อความออกมาแล้วมันจะเป็น new มัน เป็นข้อความว่าง ก็เลยต้องกำจัดมันออกไปก่อน โดยที่ถ้ามัน มีข้อความนี้ขึ้นก็จะไม่ปริ้น ปริ้นเฉพาะ ที่เป็นข้อความที่เราต้องการ ทดสอบรัน ป้อนข้อความเข้าไป ผลลัพธ์ออกมาก็จะมี M หรือ N สามจำนวน ตามโจทย์ อันต่อไป นี้จะเป็นการแสดงผล ของประโยคภาษาอังกฤษโดยแสดงจากหน้าไปหลังคือกับ ตัวอักษร ก็กำหนด ตัวแปร int n เพื่อเก็บจำนวนตัวอักษร แล้วก็ สแกนเนอร์รับ ประโยคภาษาอังกฤษเข้ามาหนึ่งประโยค แล้วก็ใช้ split เพื่อแยก เก็บไว้ใน array n โดยใช้ตัวเว้นวรรคขั้นกลางเหมือนเดิม ลูปแรก รันข้อความทีละชุด โดยจะเริ่มจากศูนย์ไปจนถึงตัวสุดท้ายที่ มันนับเจอ แล้วก็ ใช้ตัวแปร a เท่ากับ n ตัวที่ i dot length ลบหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็น จำนวน ตัว ตัวอักษรที่เก็บไว้ ว่า ตัว ตำแหน่งที่ศูนย์ สมมุติตำแหน่งที่ศูนย์มีสี่ตัว ก็จะทำการลบเหลือสาม เพื่อมารันค่าในตัวต่อไปก็คือ for loop ที่สอง ตัว a ที่ได้จาก loop ผลลัพธ์ตรงนี้ก็จะมาแทนค่าตรงนี้ เริ่มการรัน เริ่มจากสามแล้วนับถอยหลังสาม สอง ศูนย์แล้วก็ไปหนึ่ง ก็เอาตัวแปรชุดแรกก็คือชุด n n นี่ก็จะเป็น n ศูนย์กับชา ตำแหน่งที่ตัวอักษรก็คือตำแหน่งที่สามก็จะเป็น n ศูนย์กับตำแหน่งที่สามแล้วก็ลูปไปเรื่อยๆปริ้นค่าก็จะถูกนับไปเรื่อยๆ ตัวอย่าง รัน ป้อนข้อมูลเข้ามาปั๊บ ก็จะได้ผลลัพธ์ตามตัวอย่าง